ผู้โดยสารคนนั้นหัวเราะใส่หน้าผม เมื่อรู้ว่าผมเคยเป็นวิศวกร เขาไม่รู้หรอกว่าทำไมผมถึงเลือกมาขับแท็กซี่ ผมชื่อธนพล อายุ 45 ปี ขับแท็กซี่มาได้ 6 ปีแล้วครับ ทุกวันผมตื่นตี 4 ออกรถตี 5 วิ่งรับผู้โดยสารจนถึง 4 ทุ่ม บางวันได้ 1,200 บางวันได้ 800 แต่ผมไม่เคยบ่น เพราะทุกบาทที่ผมได้ มันคือค่ารักษาแม่ที่นอนป่วยอยู่บ้าน 10 ปีก่อน ผมเคยเป็นวิศวกรโยธาครับ ทำงานบริษัทรับเหมาใหญ่ เงินเดือน 60,000 มีรถยนต์ มีคอนโด ชีวิตกำลังไปได้ดี จนกระทั่งวันที่แม่หมดสติกลางบ้าน หมอบอกว่าแม่เป็นโรคต้องฟอกสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ค่าใช้จ่ายเดือนละ 40,000 กว่าบาท ผมขายทุกอย่างครับ ขายรถ ขายคอนโด เอาเงินเก็บทั้งหมดมารักษาแม่ แต่มันไม่พอ ผมต้องการงานที่ยืดหยุ่น จะได้พาแม่ไปหาหมอได้ทุกเมื่อ ผมเลยตัดสินใจมาขับแท็กซี่ครับ ไม่มีเจ้านาย ไม่ต้องลางาน พาแม่ไปฟอกได้ทุกครั้ง แต่สิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเจอ คือสายตาดูถูกจากผู้โดยสาร ขับแท็กซี่นะเหรอ น่าสงสารจัง ไม่มีทางเลือกอื่นเลยเหรอ ผู้โดยสารบางคนพูดแบบนี้ต่อหน้าผมเลยครับ บางคนคุยโทรศัพท์เสียงดัง พูดถึงรายได้เป็นล้าน แล้วมองผมเหมือนผมเป็นคนล้มเหลว วันหนึ่ง ผู้โดยสารคนหนึ่งถามผมว่า เรียนจบอะไรมาพี่ ผมตอบตามตรงว่าจบวิศวะ เขาหัวเราะครับ โห จบวิศวะมาขับแท็กซี่เลยเหรอ เสียของจัง ทำไมไม่ไปหางานดีๆทำ ขี้เกียจหรือเปล่า ผมไม่ตอบอะไรครับ แค่ยิ้มแล้วขับต่อ เพราะผมรู้ว่าไม่มีใครจำเป็นต้องเข้าใจผม จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ผมรับผู้โดยสารสองคนจากตึกออฟฟิศใหญ่ย่านสีลม เป็นผู้ชายใส่สูทแพงๆ กับผู้หญิงถือกระเป๋าแบรนด์เนม พวกเขาคุยกันตลอดทางครับ เรื่องโปรเจกต์สะพานข้ามแม่น้ำที่กำลังมีปัญหา ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ระบบรับน้ำหนักมันผิดพลาดตลอด คำนวณใหม่กี่รอบก็ไม่ผ่าน ถ้าพรุ่งนี้ไม่เสร็จ สัญญาหลายร้อยล้านจะหลุดมือ ผมฟังเงียบๆครับ แต่พอได้ยินเขาพูดถึงตัวเลข ค่าความเค้น ค่าแรงเฉือน ผมก็เริ่มคิดตาม เพราะผมเคยทำโปรเจกต์แบบนี้มาก่อนครับ และผมรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน พอรถติดไฟแดง ผมก็เอ่ยขึ้นมาเบาๆครับ ขอโทษนะครับ ผมบังเอิญได้ยิน ถ้าค่า moment of inertia ไม่ผ่าน ลองเช็คที่จุดรองรับตัวที่ 3 ดูไหมครับ บางทีการกระจายแรงไม่สมดุล ทั้งสองเงียบไปครับ มองหน้ากัน แล้วมองมาที่ผม ผู้ชายคนนั้นหัวเราะแห้งๆ พี่ขับแท็กซี่รู้เรื่องวิศวะด้วยเหรอครับ ผมยิ้มครับ ผมเคยเป็นวิศวกรโยธามา 15 ปีครับ เคยทำโปรเจกต์สะพานมาหลายตัว ผู้หญิงคนนั้นส่งโทรศัพท์มาให้ผมดูครับ เป็นแบบแปลนกับตัวเลขที่เขากำลังปวดหัว ผมจอดรถข้างทาง ดูให้สัก 5 นาที ตรงนี้ครับ ตัวแปรที่ 3 มันคำนวณผิด ลองเปลี่ยนสูตรเป็นแบบนี้ดูครับ ผมเคยเจอปัญหานี้ตอนทำสะพานที่ขอนแก่น ผู้ชายคนนั้นโทรหาทีมทันทีครับ ให้ลองคำนวณตามที่ผมบอก 10 นาทีต่อมาโทรศัพท์ดังขึ้น มันผ่านแล้วครับพี่ ตัวเลขมันลงตัวหมดเลย ผู้ชายคนนั้นมองผมครับ สายตาเปลี่ยนไปจากตอนแรกโดยสิ้นเชิง พี่ครับ ผมขอโทษที่เมื่อกี้พูดจาไม่ดี ผมไม่รู้เลยว่าพี่เก่งขนาดนี้ ทำไมพี่ถึงมาขับแท็กซี่ครับ ผมเล่าให้เขาฟังครับ เรื่องแม่ที่ป่วย เรื่องที่ต้องการเวลาดูแลท่าน เรื่องที่ผมเลือกมาทำอาชีพนี้ด้วยความสมัครใจ ผู้ชายคนนั้นเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาครับ เขาเสนองานให้ผมเป็นที่ปรึกษา ทำงานจากบ้านได้ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน เงินเดือน 80,000 แต่ผมไม่ได้เลิกขับแท็กซี่นะครับ ผมยังขับอยู่วันละไม่กี่ชั่วโมง เพราะผมรักอาชีพนี้ มันสอนผมหลายอย่าง มันสอนให้ผมรู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดจากอาชีพ ไม่ได้วัดจากเงินเดือน แต่วัดจากว่าเราเลือกทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก วันนี้แม่ยังนอนป่วยอยู่ครับ แต่ท่านยิ้มได้ทุกวัน เพราะท่านรู้ว่าลูกชายอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรหรือคนขับแท็กซี่ ผมก็คือลูกคนเดิมของท่าน และผมภูมิใจครับ ภูมิใจในทุกทางเลือกที่ผมตัดสินใจ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณคิดถึงใครสักคน คนที่ทำงานหนักโดยไม่บ่น คนที่เสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แชร์เรื่องนี้ให้เขาได้รู้ว่าคุณเห็นคุณค่าของเขา เพราะบางครั้งคนที่ดูธรรมดาที่สุด อาจเป็นคนที่เก่งและแข็งแกร่งที่สุดที่คุณเคยเจอ